เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะลงแข่งแบ็คเก็ตครับ สนามแรกของปี จะถ้วยแรกของปีหรือเปล่า ต้องรอชมนะครับ เอาน้องหอยยาวลงนะครับ
แบ็คเก็ตนะฮะ ลงแบ็คเก็ตนะครับผม โอเค 14 วิ
ยางแข็งปัดเลย
โอ้ยเหี้ย
ว้าวเยี่ยไม่มีใครเทียบ
ดีสุดแล้ว จะเป๊ะอยู่แล้วอ่ะ
ที่ทำได้แล้วนะครับน้องๆ ก็ถือว่าเป็นสนามแรกนะครับ หลังจากปลดโควิด แล้วก็เป็นถ้วยแรกใบแรก แล้วก็ดีใจมากๆ วันฟุกได้ที่1มานะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆคน FC ทุกๆคนที่ให้กำลังใจผ่านทาง TikTok มานะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ผมได้อ่านแล้วผมมีกำลังใจผมก็เลยลงแข่งแล้วก็ตั้งใจนะครับ มันก็เลยได้มานะครับผมเป็นถ้วยใบแรกของปีครับที่1ครับแบ็คเก็ต12 วินะครับผมก็วิ่งอยู่ 12.0001 นะครับ ก็เกือบจะ 12.0000 แล้วนะครับผมก็อีกนิดเดียวก็จะรอแบบมหาศาลแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้นะครับ ก็ได้แค่นี้เต็มที่ได้แค่นี้นั่นเองนะครับผมก็เอาน้องฮอยะนะครับ แข่งอีกแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็น X-Max แต่รอบนี้ วิ่งยากนิดนึงพอดีรถมันแรงเกินนะครับ มันแรง ไม่จริงๆควรจะเอารถพวกเดิมๆแข่งจะดีกว่านะครับ มันจะนิ่งกว่า แต่อันนี้คือมันมีทั้งฟรีด้วย มันมีทั้งแบบว่ารอบปั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้แบบว่าผมกะคะเน เวลายากมากๆนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะซองให้ดูนะครับ ว่าที่1ได้เท่าไหร่นะครับผมก็รถแข่ง เป็น10คันเหมือนกันครับ แล้วก็แต่ละคันวิ่งหลายรันเหมือนกัน แล้วก็ราคาการสมัครรอบนี้นะครับ ถือว่า ก็แพงอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่า300 บาทได้2เบอร์นะครับผมก็สมัครอยู่4เบอร์นะครับ นั่นก็คือ600 บาทนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ทุนคืนเปล่านะครับ ที่1นะครับผมโอเคก็นี่ครับ อันนี้จะเป็นถ้วยนะครับ แบ็กเก็ต12 วินะครับผมนี่นะครับ งาน สไตล์กูแดกไบนะครับผมรางวัลชนะเลิศอันดับ1นะครับแบ็กเก็ต12 วินะครับผมที่1นะครับนี่สวยนะนี่นะตัวเองเนาะ สวยมากนะครับ แล้วก็จะมีล้อด้วยนะครับผมก็ได้ล้อมาด้วยนะครับ เป็นล้อ PS Spain นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะครับ โอ้โห เป็นสีที่พี่ใส่อยู่แล้วนะครับ นี่ อุ้ยยัดเข้ใครรู้บ้างว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้น่าจะ 1.4 นะครับ ไม่ใช่ 1.2 แน่นอน
1.4 17 นิ้ว
ใช่ป่ะ 1.4 ขอบ 17 นิ้วนะครับอุ้ยสวยมากเลยอะ โคตรสวยอะครับ เอาใส่คันไหนดีเนี่ย แต่ว่าล้อใหญ่ ใส่รถ ล่องไม่ work แน่นอน อู้แต่สวยมาก ทรงเหมือนโมลาดเลยอะ โอ้นี่ไง มีตานี่ด้วย PS Spain เนี่ยโคตรเจ๋งเลย นี่ครับล้อหนึ่งคู่นะครับผมแล้วก็เงินรางวัลก็เป็นตัวนี้ นะครับผมก็เนี่ย bracket number one <laughs> โอเค ตัวเองว่าเท่าไหร่
เขาว่า2,000นะ
2,000 เลยเหรอ
เออ
ค่าสมัครเราโดนไป
3,000 3,000
ค่าสมัครเราโดนไป600เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับผมมาตัวเองมาดูใกล้ๆเลย มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าได้เงินเท่าไหร่แต่เขาว่าเหมือนมีใบเดียวเลยสองใบเต็มที่ เขาว่าได้ประมาณ200ป่ะ
บ้า
เอ้ยมาดูกัน
ลุ้น จะได้
อุ้ยแบงค์500ว่ะ
จริงเหรอ เนี่ย
1,500เฮ้ย
ได้อยู่
ได้1,500เฮ้ย ที่หนึ่งได้1,500ว่ะ เย้เอาว่ะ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 โคตรเอาว่ะ
ก็ได้ทุนคืนอยู่เลย
ได้1,500ได้ล้อคู่หนึ่งแล้วก็ได้ถ้วย ก็ถือว่า
โอเคอะ
คุ้มนะครับแต่ต้องเป็น number one เท่านั้น <laughs> แต่ถ้าผมอยากรู้ว่าคนที่สองที่สามได้เท่าไหร่
ก็น่าจะ1,000
1,100แล้ว500อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออ
โหแต่ถ้าคนซื้อมากกว่า4เบอร์แล้วไปเล่นได้ที่3นี่ก็ไม่คุ้มแล้วนะ
อืมก็ได้
เพราะฉะนั้นการที่จะแข่งแบบนี้ก็ต้องพยายามให้ได้ที่1หรือไม่ก็ติด1ใน3นะครับถึงจะ คุ้มนะครับถ้าไม่ติด1ใน3เนี่ยผมว่ามันจะเป็นการเผาผลาญเงินอีกแบบหนึ่งที่ดีเช่นกันนะครับผมยิ่งกว่าการไล่รถอีก <laughs> เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็แข่ง bracket เนี่ยเสียเป็นพันเหมือนกันนะก็ไม่ได้ที่1 2 3นะบางคนนะเพราะผมเองก็เคยมาแล้วอยู่ประมาณ600แล้วก็ไม่ติด1ใน3เอ้ยติดที่3ติดที่3นะครับติดที่3แต่ก็ไม่ได้ทุนคืนนะครับแต่ก็แข่งเพื่อเอาถ้วยนะครับผมเพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็จะได้แบบจารึกไว้สไตล์กู drag bike เนี่ย
อืม
เราได้ number one bracket 12 วิในรายการนี้เราได้ number one
ไม่ได้ถ้วยก็ได้ความสุขอะนะ
ใช่มันได้ความสุขทางใจเงินก็ ถือสำหรับผมก็ถือว่าโอเคก็ไม่ได้ติดใจอะไรนั่นแหละก็ถือว่าขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับผมที่จัดงานให้ผมได้มีโอกาสได้ไปลงแข่งแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากทำให้ผมได้ถ้วยรางวัลมานะครับประดับอีกแล้วโอเคมาเดี๋ยวเอา ถ้วยรางวัลไปไว้ ในที่ที่มันจะควรไว้แล้วกันนะครับผม อีกหนึ่งรางวัลครับ number one <laughs> นี่ตรงนี้เลย นี่
รางวัลเต็มไปหมด
รางวัล โอเคขอบคุณมากครับ
อย่าลืมฝากด้วยดิฝาก
กดไลค์กดติดตามด้วยครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยครับทุกช่องทางเลยครับผมเสถียรพงษ์จันแดงครับสวัสดีครับ เก็บล้อก่อน หิวข้าวเย็นอ่ะเขาขี่ตากฝนกลับมา เจอแอร์เย็นๆอย่างนี้ไม่ไหว
อ้ายมองเห็นตัวกับเขาช่างมีความสุขตลอดเวลายินดีที่ตัวเจอคนในฝันที่ดีกว่าอ้ายไม่อ่อนอุมากำอูกำจาอ้าย